บาทหลวงฝรั่งเศสกล่าวหารัฐบาลไทยทารุณนักโทษคริสเตียน หลังพระเพทราชายึดอำนาจ รายงานข่าวจากคณะบาทหลวงฝรั่งเศสที่พำนักอยู่ในกรุงศรีอยุธยา เมื่อหลังพระเพทราชายึดอำนาจ และสถาปนาตนเป็นพระเจ้าแผ่นดินแล้ว แจ้งว่า พวกบาทหลวงและบรรดาผู้คนที่หันไปเข้ารีตต้องถูกจับเข้าคุกเป็นจำนวนมาก ในรายงานฉบับหนึ่ง ซึ่งบัดนี้ทางการไทยจัดไว้เป็นเอกสารเปิดเผยชุดประชุมพงศาวดารภาคที่ 35 ให้รายละเอียดไว้ว่า ในครั้งนั้น บรรดาชาวต่างประเทศมีความประหลาดใจมาก ที่ได้เห็นชาวยุโรปในเมืองไทย ทั้งนักเรียนอายุ 13 ขวบ 14 ขวบ ตลอดจนมิชชันนารี ซึ่งหน้าตาแสดงความบริสุทธิ์ของตัว ต้องถูกลากไปตามถนน และถูกบีบคั้นไม่ผิดกันกับพวกผู้ร้ายอย่างสำคัญ และผู้ร้ายที่ฆ่าคนตาย ถ้าพวกคริสเตียนล้มลงด้วยอ่อนเพลียเพราะความไม่สบาย หรือแดดเผาจนร้อน หรือเหน็ดเหนื่อยเต็มที ประเดี๋ยวก็ต้องลุกขึ้นได้ด้วยไม้ตี ในตอนเช้าเวลาเดินไปทำงาน และตอนเย็นเวลากลับ พวกนี้ต้องขอทานตามประตูบ้านและตามร้านทุกๆแห่ง พวกชาวบ้านก็ให้ข้าวบ้าง ปลาเค็มบ้าง เบี้ยซึ่งใช้กันต่างเงินบ้าง และให้เหมือนกับนักโทษไทยและมอญที่ต้องร้อยโซ่ติดเป็นพวงเดียวกันไป ตอนหนึ่งในคำรายงานนั้น ได้กล่าวถึงสภาพนักโทษในยามค่ำคืนไว้โดยว่า ครั้นถึงเวลากลางคืน พวกเราที่เป็นนักโทษก็ต้องมารวมอยู่ตามคุกต่างๆ นอกจากต้องถูกมัดมือมัดเท้าแล้ว ยังต้องทนความข่มเหงของพวกผู้คุมอีก ในโลกนี้จะหาคนที่มีใจเหี้ยมโหดดุร้าย ยิ่งกว่าผู้คุมพวกนี้หาไม่ได้ และเป็นธรรมเนียมของพวกนี้ซึ่งจะละเว้นไม่ได้ที่ต้องเมาสุราทุกวัน และยิ่งกลางคืนยิ่งเมามาก ในเวลาที่เมาเป็นเวลาที่พวกผู้คุมให้เพลินใจมาข่มเหงพวกนักโทษ คนหนึ่งถูกดึงหนวด คนโน้นถูกเผาหนวด คนนี้ถูกถ่มน้ำลายรดหน้า คนนั้นต้องจูบก้นผู้คุม ยังมีผู้คุมใจโหดร้ายคนหนึ่ง ซึ่งพอใจให้มองซิเอปูเกจูบก้นของตัวอยู่เสมอๆ และแกล้งเรียกมองซิเอปูเกว่าสังฆราช สังฆราช แต่เมื่อพวกผู้คุมเห็นโอกาสที่จะบีบคั้นเอาเงินจากนักโทษได้เมื่อใด ซึ่งเป็นการเท่ากับกินเลือดกินเนื้อของนักโทษ นั่นแหละพวกผู้คุมจะปล่อยความเหี้ยมโหดดุร้ายเต็มที ปล่อยความโหดเหี้ยมดุร้ายเต็มที่ จนถึงกับผู้คุมเหล่าร้ายบางคนได้เอานักโทษมัดตึงไว้แน่นหนา แล้วเอามือจับที่ลับแห่งหนึ่ง ซึ่งความกระดาษของข้าพเจ้าจะเรียกไม่ได้ และบีบโดยเต็มแรงตะโกนบอกให้นักโทษผู้ถูกบีบนั้น ให้เงินแก่ผู้คุม ในรายงานร้องเรียนฉบับนี้ ผู้เขียนได้เน้นย้ำถึงท่าทีของคนไทย ทั่วไปที่มีต่อนักโทษคริสเตียนว่ามีบุคคลบางพวกที่อดสงสารไม่ได้ แต่ก็ยังมีบางพวกที่ยินดีจะด่าและหมิ่นประมาทและข่มเหงต่างๆ เช่นถอนหนวดบ้าง ทุบตีบ้าง กล่าวคำหยาบบ้าง และบางคนก็ทำเป็นพูดสมน้ำหน้าที่ได้มาถูกเช่นนี้ การที่คนไทยพูดเช่นนี้พวกเราไม่ได้ประหลาดใจเลย เพราะเขาหาว่าเราได้พยายามทำลายศาสนาของเขา แต่พวกคริสเตียนบางคนซึ่งอ้างตัวว่าเป็นโปรตุเกสคอยพูดไปด้วยนั้น เราไม่ทราบเลยว่าพวกเขาเอาหลักอะไรมาพูด อันหนึ่ง นอกจากจะทำทารุณกรรมแล้ว รายงานฉบับนี้ยังได้กล่าวต่อไปอีกว่าคนไทยไม่ได้โกรธแต่คริสเตียนที่มีชีวิตอยู่เท่านั้น หากยังโกรธไปถึงคนตาย จนมีการขุดศพขึ้นมา โดยด้านหนึ่งก็หวังว่าจะเจอสมบัติอะไรบ้าง ท้ายสุดผู้เขียนรายงานยืนยันว่า แม้พวกคริสเตียนจะถูกทารุณในคุก แต่พวกเขาก็ยังร้องเพลงสวด อ่านหนังสือและแต่งบทร้องต่างๆขึ้นมา ทั้งนี้เพราะพวกเขาได้ยอมมอบตัวให้พระผู้เป็นเจ้าแล้ว